เรียนคณะกรรมการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสปท Obec Awards กับผมนายทรงพลอารมณ์เย็น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังพา ตัวแทนระดับภาคใต้ ขอรับการประเมิน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
นายทรงพลอารมณ์เย็น ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังผา สอนวิธีขุดทองบนแผ่นดิน แก่ผู้เรียนเดินตามรอยเท้าพ่อหลวง โรงเรียนเป็นหน่วยการศึกษาที่สำคัญในการบ่มเพาะ ด้วยการพัฒนาคุณภาพการศึกษาผู้เรียน จึงระดมแนวคิดร่วมกับครู ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย การบริหารการจัดการศึกษาภายใต้กรอบปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลง โรงเรียนบ้านวังพา ก็ได้รับความร่วมมือในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และก็ภาคีเครือข่ายในการร่วมกันจัดการศึกษาทำให้เกิดนวัตกรรมในส่วนของที่การศึกษา ที่ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของชุมชน และผลึกกำลังให้เกิดพลังของแผ่นดินก็คือพลเมืองของแผ่นดินที่จะเกิดขึ้น ก็โดยใช้การบริหารจัดการ โกแลนโมเดล
โกแลนโมเดล ประกอบด้วย G Good Governance หลักธรรมาภิบาล O Organization Transformation การปรับเปลี่ยนองค์กร L O Learning Organization องค์กรแห่งการเรียนรู้ D Direction การกำกับติดตาม L Love School รักโรงเรียนเข้าใจ A Attitude มีเจตคติที่ดีต่อกัน เข้าถึง N Notice เอาใจใส่งานทุกขั้นตอน พัฒนา D Durability ความคงทน
จุดประสงค์ของการวิจัยนวัตกรรม หนึ่ง เพื่อพัฒนาการบริหารงานของโรงเรียนบ้านวังพา สอง เพื่อศึกษาการบริหารงานของโรงเรียนบ้านวังพา เกี่ยวกับคุณภาพนักเรียน และความพึงพอใจของครู ผู้ปกครองนักเรียน และกรรมการสถานศึกษา กลุ่มตัวอย่างประกอบด้วย กลุ่มตัวอย่างข้าราชการครูจำนวน สิบเอ็ด คนกลุ่มตัวอย่างผู้ปกครองจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน และกลุ่มตัวอย่างคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน เก้า คน เครื่องมือในการวิจัย เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย เป็นแบบสอบถามการศึกษาการบริหารงาน โรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมดีเด่น พัฒนาทักษะชีวิตเน้นความพอเพียง โมเดลแผ่นดินทองโกแลนโมเดล โดยใช้กลยุทธ์บ้าน วัด โรงเรียน และชุมชนสู่การศึกษา ทัศน์คุณภาพที่ยั่งยืนของโรงเรียนบ้านวังพา แบ่งเป็นสามตอนคือ ตอนที่หนึ่ง เป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับสถานภาพของผู้ตอบแบบสอบถาม ตอนที่สอง เป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับระดับการปฏิบัติงาน การบริหารงาน ตอนที่สาม เป็นแบบสอบถามปลายเปิดเกี่ยวกับข้อเสนอแนะในการปรับปรุงการปฏิบัติงาน
ทักษะชีวิตกับเทคโนโลยีแก่ผู้เรียนผ่านกิจกรรม เก้า ฐานการเรียนรู้ หนึ่ง บ้านทักษะชีวิตตลาดนัด สอง ฐานปลูกองุ่น สาม ฐานปลูกไม้ผล สี่ ฐานปลูกผักสวนครัว ห้า ฐานเลี้ยงปลาดุก หก ฐานเลี้ยงไก่ เจ็ด ฐานมโนรา แปด ฐานอาหารและขนมชุมชน ขนมกล้วยฉาบ เก้า ฐานผ้ามัดย้อมและน้ำยาอเนกประสงค์ งานประดิษฐ์ของชำร่วย
ผลที่เกิดจากการพัฒนานวัตกรรมและการนำนวัตกรรมไปใช้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาชี้แนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โรงเรียนบ้านวังพาจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ดำเนินงานตามนโยบายการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โดยคำนึงถึงภาพความสำเร็จในมิติสี่ด้าน คือ มิติที่หนึ่ง โรงเรียนสวย มิติที่สอง นักเรียนดี มิติที่สาม นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุขและมิติที่สี่ ชุมชนมีส่วนร่วม และการเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน สรุปภาพความสำเร็จต่อเนื่องการใช้และพัฒนานวัตกรรม บุคลากรทุกคนมีความพึงพอใจ และขวัญกำลังใจต่อการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ส่งผลให้ทุกคนทุ่มเท เสียสละ ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ ได้รับเกียรติบัตรและรางวัลต่างๆ
ของรวมพลังเครือข่ายของโรงเรียนบ้านวังพาสอนวิธีขุดทองบนแผ่นดินแก่ผู้เรียนเดินตามรอยเท้าพ่อหลวงด้วยกระบวนการโมเดลแผ่นดินทอง โกแลนโมเดล ชาวโรงเรียนบ้านวังพาตอบโจทย์สังคมนะครับ
ผ้ามัดย้อม colorful สีสันหลากหลายสไตล์วังพา เย้ มา
มาที่นี่โรงเรียนบ้านวังพา
ที่นี่โรงเรียนบ้านวังพา ต้องทานกล้วยฉาบรสเด็ดอร่อยเบรกแตกเย้
ต้องทานกล้วยฉาบรสเด็ดอร่อยเบรกแตก